ใครเห็นก็อิจฉาตาร้อน เจ้าสาวสวยราวกับดารา เห็นหน้าแล้วหายสงสัย ทำไมเจ้าบ่าวประกบไม่ห่างเลย ตามคำพูดที่ว่าความสุขในชีวิตมี 3 อย่างนะคะ หนึ่งในนั้นก็คือวันแต่งงานที่สวยงามค่ะ ซึ่งสำหรับคนหนุ่มสาว หากได้พบกับคนที่ตนรัก และได้แต่งงานด้วยกัน นับเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดนะคะสำหรับพ่อแม่การได้เห็นลูกชายเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และได้แต่งงานกับคนที่เขารัก ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จในชีวิตของพวกเขาเช่นเดียวกันค่ะข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวที่งานแต่งงานแห่งหนึ่งในนครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีน ซึ่งการกระทำทุกอย่างของเจ้าบ่าวทำให้คนรอบข้างต่างก็พากันอิจฉาตาร้อนนะคะ และรู้สึกว่าเจ้าบ่าวและเจ้าสาวแสดงความรักได้อย่างชื่นมื่นมากเลยทีเดียวค่ะ ในช่วงพิธีดื่มอวยพร เจ้าบ่าวโอบกอดเจ้าสาวสวยของเขาอย่างแนบแน่น ไม่ยอมปล่อยมือเลย หลายคนเห็นแล้วก็อดไม่ได้ที่จะบอกว่า ถ้าเป็นฉันก็คงไม่ปล่อยเหมือนกัน หน้าตาสวยขนาดนี้ เจ้าสาวคนนี้เธอมีหน้าตาที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ มองจากข้างหลังผมของเธอเป็นลอนคลื่นที่สวยงาม ดวงตาเป็นประกายสดใส จมูกโด่ง ริมฝีปากสีแดงสด โดยเฉพาะต่างหูสีขาวที่เธอสวมอยู่ ยิ่งทำให้เธอดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ จากชุดที่เธอสวมใส่นะคะ เจ้าสาวใส่ชุดกำมะหยี่สีเบอร์กันดีที่สวยงามมากเลย และก็โชว์แผ่นหลังที่งดงาม อาจจะเพราะเหนื่อยเล็กน้อยค่ะ เธอจึงเอนตัวไปทางเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวรับรู้ได้นะคะ จึงโอบเอวของเธอไว้ไม่ปล่อยตลอดเวลาชาวเน็ตบางคนบอกว่าเจ้าสาวมีหน้าตาสวยงามเหมือนดารา และจากมุมมองด้านข้าง หน้าตาของเธอก็ดูดีจริงๆ ไม่แพ้ดาราเลยทีเดียว การได้แต่งงานกับภรรยาที่สวยงามขนาดนี้สำหรับเจ้าบ่าวแล้วจึงเป็นธรรมดาที่เขาจะดูแลเธออย่างดี และไม่กล้าละเลยแม้แต่น้อยค่ะ เมื่อเห็นบ่าวสาวคู่นี้นะคะ หลายคนก็อดคิดถึงหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันไม่ได้ หลายคนต่างก็หวังจะได้พบคู่ชีวิต และก้าวเข้าสู่ประตูวิวาห์แต่หลายครั้งก็มักจะเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่เหมาะสมค่ะ หรือเจอคนที่ไม่ใช่ในเวลาที่เหมาะสม บอกได้แค่ว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนะคะ เมื่อเจอคนที่เหมาะสมต้องรีบคว้าโอกาสไว้ อย่าปล่อยให้หลุดมือ และสำหรับบ่าวสาวคู่นี้นะคะ การที่ทั้งสองต่างรักใคร่และชื่นชมกัน ถือว่าเป็นความสุขที่สุดแล้วด้วยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสนุกขอบคุณค่ะ